สวัสดีพี่น้องเพจ Facebook YouTube นะครับ เดี๋ยวมาดู รถไถนะครับคันนี้ ขนมัน ผ่านทางที่ไถนะครับ จะไหวหรือเปล่านะครับ ยางเรียบแถม ล้อ เล็กด้วยนะครับ เอาจะขึ้นไหวไหม ล้อหน้าอนุบาลด้วยนะครับนี่ โอ้ มันน่าจะตัน กว่าๆนะครับ เอาเลยลูกพี่เอาเลย ไถเสียไถเสีย เอาดันตูด ไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวนะครับ โอ้ยยันมา120 DI มาหมุนตรงกลางครับโอ้หางไม่เจียวไว้แล้วนะครับ เอา โอ้ยไม่น่าถ่ายไว้เลย ยอมหรือเปล่า อ๋อยอมนะครับ <laughs> มันสูงเกินนะครับ เอาขุดคะนาก่อนนะครับ รถไถก็จอดดูนะครับเอาจอบขุดเอานะ เอา เอ้ยเนี่ยยางอนุบาลนะครับ โอ้โอ้ โอ้ย เอา ติดข้างหลัง ถอยก่อนถอยก่อน ดันตูดบ่ อ๋อทำทางก่อนนะครับเดี๋ยวเหยียบให้ดินแน่นก่อน
เอ๊ะพี่กำลังลงไปเลย เอ๊ะพี่กำลังลงไป อันนี้นะ
<laughs> ยำทางก่อนนะครับ เอาเลยเลยเลย โอ้ยจำคันเร่งเลยนะครับ ไปโอ้ย โอ้โห จมเลยนะครับคันเร่งนี่ แต่มันเป็นท่อเดิมนะครับเลยไม่ค่อยดังสักเท่าไหร่นะครับดูครับคันเร่ง สุดเลยนะครับ น้ำมันลงไม่ทันหรือเปล่านะครับนิดเดียวเองนะครับรอบมัน โอ้ แช่ไว้เลยนะครับ โอ้ นี่ดูคันเร่งครับ เหมือนน้ำมันจะลงไม่ทันนะครับ อ้าว โอ้โห ยางเรียบนี่ เป็นเหมือนยางรถกระบะหรือเปล่านะครับ เอามาใส่ไม่แน่ใจ ประมาณขอบ 15 นะครับ ดูๆ ไป อ้าว โอ้ ดูจากสภาพไม่น่าออกมาไหวนะครับ แน่ ไม่น่าไปวางยาเลยนะครับ นี่นะครับ คนวางยา
รู้สึกผิดเลยครับเนี่ย
รู้สึกขอโทษเลยนะ
เหลือไว้ก่อน ไม่ฟังผม เอาทิ้งให้ผมไถด้วยนะ